เปิดมากี่ปีแล้วนะคะทั้งหมดเนี่ย
เจ้าจงอีเนี่ยเปิดมาทั้งหมด 13 ปีนะคะ แล้วก็มา rebranding ใหม่เป็น Green Wellness ได้ประมาณ 3 ปีค่ะ
มีกี่สาขานะคะ
ถ้าที่เปิดแล้วนะคะมีอยู่ 4 สาขานะคะ และกำลังที่จะทยอยเปิดขึ้นนะคะ
ยอดขายครับปีที่แล้ว
รายได้ของธุรกิจเนี่ยจะมาจาก 3 ส่วนนะคะก็คือการให้บริการของคลินิกนะคะ
ครับ
ส่วนที่ 2 ก็คือการจำหน่ายยา และส่วนที่ 3 ก็เป็นรายได้จากการขายแฟรนไชส์ซึ่งอาจจะช่วงกลุ่มคนแรกๆอะค่ะไม่ได้ขายเพื่อที่จะไปเอากำไรเยอะ เพราะว่าต้องการขายเพื่อให้เกิดความร่วมมือก่อน
แต่ก็ต้องมียอดขายกับกำไรครับ
มียอดขายค่ะก็คือต่อแต่ละสาขาอยู่ที่ 1 เดือนเนี่ยอยู่ประมาณ 500,000 ถึง 1 ล้านบาทค่ะ
ไม่แล้วทั้งหมดปีที่แล้วเนี่ยครับทั้งปีเนี่ย
ปีที่แล้วอยู่ประมาณ8 ล้านบาทค่ะ
บริษัทอะ แล้วกำไรครับ
กำไรก็ <laughs> นี่ค่อนข้างกำไรเยอะนะคะ
เท่าไหร่ล่ะ
ก็ประมาณสักเกือบ 50% ค่ะ
กำไร4ล้านบาทนะครับผม8ล้านบาทเนี่ยมาจากอะไรบ้างครับ
มาจากธุรกิจของ Green Wellness
ซึ่งมาจากการขายแฟรนไชส์หรือมาจากการอะไร1 2 3ที่บอกเมื่อกี้เนี่ย
แต่ว่าเรื่องของการขายแฟรนไชส์เนี่ยเราขาย 1 สาขาเราได้กำไรอยู่ที่ประมาณ 200,000 บาท
เรากำลังบอกว่าเราปิดงบเนี่ยเรากำไร4ล้าน
ค่ะ
แต่วันนี้มาขอมูลค่าอยู่ที่ประมาณ100ล้าน
ใช่ค่ะ
คิดว่าโมเดลของเราเนี่ยถ้าเราลงทุนเข้าไป 15% 15 ล้านเนี่ยคุณจะคืนเราได้ยังไง
หลังจากที่มีการปลดล็อกเรื่องของกฎหมายในบางเรื่องนะคะเราจะไปดูเรื่องของยาในส่วนของแพทย์แผนไทย
ไม่คุณไปเรื่องอื่นละ
ค่ะ
ผมถามว่าจะคืน15ล้านยังไง
คือ 15 ล้านโดยการนำเงินก้อนนี้นะคะไปผลิตยาค่ะเป็นตำรับยานะคะแพทย์แผนไทย 28 ตำรับค่ะเพื่อกระจายตามสาขาที่กำลังจะเกิดขึ้น 13 สาขานะคะตอนนี้เนี่ยเรามีการ
ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่
น่าจะประมาณ 1 ปีครึ่งค่ะ
ได้เหรอคุณต้องกำไร100ล้านเลยนะ
ได้ค่ะ
1 ปีครึ่งกำไร100ล้านเหรอ
ทำได้ค่ะ
แล้วไม่มีใครขายยาพวกนี้อยู่หรอครับในตลาดตอนนี้
มีค่ะมีค่ะแต่
แล้วเขาขายกันกำไรเป็นร้อยล้านไหมปีหนึ่งพวกนั้น
ก็อย่างของด็อกเตอร์ที่ของ JSP นะคะขออนุญาตเนาะไตรมาสที่แล้วมาเนี่ยเขากำไร 205% ค่ะ
โอ้น่าจะไปให้เขาลงทุนให้นะถ้าอย่างนั้น
ก่อนหน้านี้มีคุยกันค่ะว่าทางด็อกเตอร์ท่านจะลงทุนเรื่องตัวยาให้แล้วเราเป็นผู้จัดจำหน่าย
ทำไมเขาต้องให้เราจัดจำหน่ายในเมื่อเขาก็ทำอยู่แล้ว เรามีอยู่ 3-4 สาขา 5 สาขาหรือ 6 ก็ตามเนี่ยเขาไปบูธไปอะไรไม่ดีกว่าเหรอมันมีเป็น100 สาขาเนี่ย
เรามีทีมแพทย์ค่ะแพทย์แผนไทยและแพทย์แผนจีนอยู่ประมาณที่อบรมด้วยกันนะคะในเครือข่ายอยู่ประมาณ 1,700 คนค่ะเราก็จะประชาสัมพันธ์ดังนี้ให้กลุ่มแพทย์
ก็หมอก็จะไปช่วยขายยาต่อ
ใช่ค่ะ
ทาง JP ก็จะลงทุนผลิตให้เราแล้วเราก็เป็นฝ่ายจำหน่ายกำไรแบ่งคนละครึ่งอันนี้คุยเรียบร้อยแล้วนะครับ
JSP ผลิตให้เราเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีความจำเป็นต้องผลิตให้เราคนเดียวถูกไหมแต่เขาก็ผลิตให้ทุกแบรนด์ได้หมด
เขา offer ให้ Greenwell ที่เดียวค่ะ 28 ตำรับนะคะดร.ปุ้ย offer ให้กับหมอนะคะ ตำรับละ 200,000 บาท เป็นลิขสิทธิ์ของกรีนเวลเลย
หมายถึงซื้อลิขสิทธิ์เลย
ทั้งหมด 28 ตำรับ
นี่คือแค่ซื้อลิขสิทธิ์นะ
6 ล้านตามที่พูดเนี่ยนะ
ค่ะ
ผลิตทีใช้เงินเท่าไหร่ครับ
คุยที่ครั้งละ 1,000 กระปุกค่ะ
อย่างนั้นมันก็ไม่จำเป็นต้องใช้เงิน shark ไหมมัน4 ล้านมันก็น่าจะพอป่ะครับ
คุณอาจจะไม่ต้องลอง28ตัวไงคุณลองสักตัว2ตัวแล้วลองดูว่าคุณขายได้หรือเปล่า
ทุกปีก็มีกำไรประมาณ4 ล้านถูกไหม
แล้วแต่ค่ะเพราะว่าตอนช่วงที่ก่อน
นี่ครึ่งปีนี้ดีกว่าครึ่งปีแรกเนี่ยเท่าไหร่
ก็ประมาณ4 ล้านค่ะ
กำไรมา4 ล้านเพราะฉะนั้นสิ้นปีจะกำไร8
ค่ะ
ล้าน
ปีนี้
ปีนี้ได้มา4แล้วค่ะของที่หัวหินนะคะ
ทั้งหมดเลยทั้งบริษัทปีนี้
ของพี่หนุ่ย
ก็รวม
ไม่นับแฟรนไชส์นะเอาบริษัทเนี้ยที่คุณจะให้เราไปเพิ่มทุนเนี่ย
มีทำบัญชีอยู่ป่ะครับ มีทำบัญชี
มีค่ะ
มีใช่ไหม
ของตัวเอง8 ล้านและกำไร4 ล้าน
ใช่ค่ะ
ผ่านมาครึ่งปีตอนนี้รายได้4 ล้านกำไร2 ล้าน ประมาณนี้ไหม
เมื่อปีที่แล้วได้8 ล้าน
โนปีนี้ผ่านมาครึ่งปี
ปีนี้เดือนหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ500,000 500,000
3 ล้าน
500,000แล้วก็เริ่มตอนนี้เริ่มทยอยขายแฟรนไชส์ได้
แสดงว่าปีนี้ลดลงสิ ถ้า500,000ปีหนึ่ง6 ล้านถูกไหมถ้า6 เดือนก็ประมาณ3 ล้านไหมครึ่งปีแรก
อันนี้สำหรับบริการนะคะ
ไม่เป็นไรผมดูในมุมบริษัทอะ คุณเปิดบินบริษัทเท่าไหร่รวมทุกอย่างเลย
ปีนี้นะ
ปีนี้ใช่ไหมคะ
6 เดือนแรกพอ
ปีนี้ยังไม่จบก็มาถึง15 ล้านครับผม
ค่ะเพราะว่าเริ่มมีคน
เริ่มมีมาซื้อแฟรนไชส์เริ่มเปิดคลินิกใหม่ละสาขานะครับ
เอาอย่างนี้แล้วกันครับ
PEAK โปรแกรมบัญชีออนไลน์อันดับหนึ่งในใจผู้ประกอบการทดลองใช้ฟรี 30 วัน